โอเค วันนี้วันที่13นะครับ วันนี้มาตามดูผลงาน การปลูกต้นไม้ไว้แล้วก็ ดูเรื่องไถ ที่นะครับพอดีหญ้ามันลงนิดนึงก่อนฤดูฝนเต็มตัว ก็ต้องมีการเตรียมพร้อมเรื่องการจัดการวัชพืชนะครับ โอเค อันนี้ก็คือกฐินเทพาที่ปลูกไว้ เมื่อกลางปีที่แล้ว นะครับ ก็ไม่กลางดีก็ประมาณสัก เดือน8นะครับ ปี 2555 ก็ มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ ปีนี้ก็ ยังไม่ครบ1ปีนะครับ ก็อายุต้นไม้ก็น่าอยู่ประมาณเดือนนี้เดือนมิถุนาเดือน6เดือน8ที่แล้วนะครับ ก็10เดือนนะครับ ถือว่าโตได้เร็วดีมากเลยนะครับสำหรับกฐินเทพา ก่อนนี้พยายามปลูกต้นไม้ใหญ่นะครับพวกตะเคียนนะครับ ปรากฏว่า หญ้าเยอะแล้วก็ เกิดการแห้งผ่านฤดูแล้งแล้วเกิดไฟไหม้ต้นไม้ตายทั้งหมด นะครับ เราก็เลยมาซ่อมเมื่อเดือนสิงหาปี55ก็ได้ผลดีขึ้นจากประสบการณ์ครั้งแรกนะครับ อันนี้รถเพิ่งมาถ่ายไปเมื่อวันสองวันนี้เองนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด 1.59 ไร่นะครับ ก็วางแพลนไว้ ว่าจะทำเป็น รีสอร์ทเล็กๆนะครับ แล้วก็จะโฟกัสไปที่นักท่องเที่ยวต่างชาติ จะเอาประสบการณ์ที่ได้จากการเดินทางท่องเที่ยวใน เขตอาเซียน ในช่วงเวลาปี2ปีที่ผ่านมานี้นะครับ ก็เก็บมาเกือบหมดแล้วเวียดนาม นะครับ ประเทศกัมพูชา ประเทศลาว เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว นะครับ ตั้งแต่วันที่ 5นะครับ ก็เดินทางไปเก็บสแปร์ ที่สิงคโปร์นะครับ บินลงสิงคโปร์แล้วก็เดินทางผ่าน มาเลเซียโดยใช้รถบัสนะครับ รถบัสที่มีอยู่แล้ว วิ่งกลับมาที่หาดใหญ่แล้วนั่งเครื่องที่หาดใหญ่กลับเข้าประเทศกลับประเทศระยองนะครับ ก็ใช้เวลาทัวร์นี้5วัน ก็ได้เห็นอะไรเยอะแยะนะครับ มากมาย ก็จะเก็บข้อมูลเหล่านั้นนะครับ ที่ได้สัมผัส เอามาพัฒนาที่ดินแปลงนี้ ทำเป็นรีสอร์ทเล็กๆก่อนนะครับ แล้วก็อนาคตเราคาดว่า จะ ทำให้มันยิ่งใหญ่มากขึ้นในแปลงอื่นๆที่เราจะมีในอนาคตนะครับ ก็จะเริ่มการทำรีสอร์ท simulate รีสอร์ทจากแปลงนี้เป็นแปลงแรก ก็วันนี้ก็มาดูพื้นที่เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปขอแบบ นะครับแบบบ้านแบบรีสอร์ทขนาดเล็ก เราจะเริ่มด้วยการขอแบบบ้านนะครับ ไม่ใหญ่มาก แล้วก็ขอเรื่องระบบน้ำ ระบบไฟฟ้า utility พื้นฐานทั้งหมด นะครับ พอได้ครบเรียบร้อยดำเนินการสร้าง พอเราสร้างเสร็จปุ๊บ เราก็จะเปลี่ยนรูป อัปเกรดขึ้นเป็นรีสอร์ททันที ก็จะมีการปลูกสร้างเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง นะครับ คิดว่า โครงการนี้น่าจะ ทำให้ผมเองเนี่ยได้ประสบการณ์ เกี่ยวกับการสร้างรีสอร์ท ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ จุดนี้ก็จะเป็น ทรัพย์สินหรือเป็นเงินทุนได้ในอนาคต โอเคนะ พฤทธิพงศ์รายงานจากจังหวัด ระยองอำเภอแกลง ขอบคุณครับ กระท้อนออกลูกเต็มต้นเลย